กระต่างกัน
โอ้ยน้ำหนัก
เป็นต่อยังใช่ไหมมืออยู่เงือดละเว้ย
สองรองสองรองมุมแดงต่อสองรอง
เอาเปรียบก็เอาเปรียบโพด โอ้ยแดงต่อสองหาว่าใช่ครับแดงต่อสองหา
คนตกน้ำมือนี่วะ
มุมแดงเพชรดงบังสิทธิ์คำนวณเจอกับมุมน้ำเงิน เพชรหัวบึงสิทธิ์คุณละ
เพชรดงบังสองเดินหน้า เพชรหัวบึงเดินหน้า
ยานเวียตะขึ้น นักมวยทั้งสอง
เพชรดงบังเดินหน้า
ขยับเข้าหากัน
เพชรหัวบึงเดินหน้า เพชรหัวบึงเดินหน้า
อย่าฆ่าตะกลมคือเมื่อกี้นี่เนี่ยโต๊ะหูที่ยอมลงคนที่นั่นนะ เอาขยับยังไม่ยังไม่ใกล้อ่าโอ้โห
เอา เพชรดงบังต่อยขวา
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงลูกนี้
เพชรหัวบึง
โอ้
ห้ามห้ามหนีกันห้ามหนีกัน
เอา ห้ามนิ่งน้องห้ามนิ่งน้อง
ห้ามหนีช่วงกัน ห้ามหนีช่วงกันเพชรดงบังห้ามหนีช่วง
เอา โอ้โห ไม่ใช่หูแตกก็แล้วหูแตกแล้ว
ว้า เพชรดงบังห้ามหนีช่วง
เพชรหัวบึงหูแตกแล้ว เพชรหัวบึง สงสัย
โอ้ย
เพชรหัวบึง
ตอนนี้มันคือสนี่เถอะหัวหน้าหัวหน้าปุ้ยสนี่บ่เอาเพชรดงบังต่อยขวาเพชรหัวบึงกำลังห้อยอยู่เพชรดงบังต่อยขวาเพชรดงบังต่อย
ยังไม่ยอมครับยังไม่ยอมนะครับ เพชรหัวบึงสิทธิรักษ์ก็ยังไม่ยอม
เอา เอา
ยังไม่ยอมครับ
เอา
ตีข้างตีข้าง
เอาไกลแล้วว้า
โอ้ยใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้ย
โอ้
เพชรดงบังสอคำนวณเป็นฝ่ายโอ้โหหูเลือดออกนะครับอ่า
ย โอ้
พยาบาลพยาบาล
เอาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย